แล้วก็กดแชร์ได้เลยค่ะ
อ่า นี่นะคะ มีลายเยอะแยะเลย พี่เล่นอะไรไหนคะ
แชร์แฟนเพจ Facebook นะคะ รับขนมสายไหมไปทานฟรีได้เลยค่ะ
โอ้ระวังระวังระวังว้า
ร้อยเก่งมากค่ะ ขอบคุณมากเลยคิวต่อไปเชิญเลยค่ะ
วขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับช่องเบบี้กัปตันนะคะ
สวัสดีครับพบกับช่องเบบี้กับตันนะครับ วันนี้นะครับเราได้ยินมาว่ามันมีเครื่องสายไหม
เครื่องสายไหมเป็นยังไงอะ
แบบทำเองอะแต่ว่ามาทดลองแค่สามวันเท่านั้น
เหรอ เดี๋ยวเราจะไปตามล่าหาตู้ทำ
ทดลองฟรี ทดลองฟรีสามวันที่เหลือน่าจะจ่ายตังค์
เหรอ เดี๋ยวเราไปตามล่าหาตู้กันไหม
ใช่ เอ๊ะ
เครื่องที่ทำสายไหมอะค่ะ ตู้ ตู้ที่ทำสายไหมอะตู้ที่หยอดทำ อ๋อโถ
น้าแม็ก น้าแม็กไปดิ
น้าแม็ก เจอไหม
เจอครับ
เมื่อกี้เราเดินผ่านมาเจอคนถือสวนกลับมาด้วยนี่ อันใหญ่ไหม
ใหญ่นี้เลย
เหรอ
เท่าหน้าเลย
จริงเหรอ นี่เดี๋ยวเราไปแอบดูไหม
มีกิจกรรมด้วยอ่ะ
เหรอ ไหนดูดิ ไหนดูดิ
เมื่อกี้เห็นคนได้แบบน่ารักมาก
เมื่อกี้เดินสวนมามีคนถือมานี่ใช่ปะ
น่ารัก
นี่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 ดูดิ
ไลค์กดแชร์เพจได้เลยนะคะ เพจชื่อ Sweet Cotton Candy ค่ะ
พี่เลนอยากทำตัวไหนคะ
เราต้องดู
เสร็จแล้วขออนุญาตตรวจสอบนะคะ
มีลาย มีหลายลายเลยใช่ไหม
หอมมากเลยอ่ะ
จริงเหรอ หอมมากเลยเหรอ เฮ้ยนี่เป็นรูปดอกไม้อ่ะ อ่า เริ่มต้นจากยังไงคะ
เริ่มต้นจาก search ชื่อเพจหรือว่าสแกน คิว อาร์ code ไปที่หน้าเพจนะคะ เข้าร่วมกิจกรรมของเราง่ายนิดเดียว
อ่า ชื่อเพจว่า
Sweet Cotton Candy ค่ะ
อ่า
นี่ เสร็จแล้วนะคะ เข้าไปที่เพจของเราเลยค่ะเพียงกดไลค์และกดแชร์หน้าเพจนะคะ
อ๋อ
เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อ
รับขนมสายไหมฟรีได้เลยค่ะ
โอเค โอเคพี่เลนเรียบร้อยขอบคุณครับ เดี๋ยวเราแอบดูกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนี่มันจะปั่นแบบนี้เลยทุกคน
มันให้เลือกได้
อุ้ยน่ารักมาก นี่ ตู้นี้ชื่อว่า
มีลายให้เลือกมากมายเลยนะคะ
เป็น Sweet Art ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ วิธีการทำคือเริ่มต้นคือ เลือกแบบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เลือกแบบค่ะ เลือกแบบเสร็จแล้วก็คือปกติก็จะมีการชำระเงิน พอชำระเงินเสร็จแล้วกดโอเคปุ๊บเครื่องก็จะทำงานอัตโนมัติเลยค่ะ
ค่ะ อ๋อ นี่นะคะมีลายเยอะแยะเลยพี่เล่นอะไรไหนคะ มีเลื่อนด้วย
อยากกินสีสวยอ่ะ
เร็วคิวยาวอ่า
โอเค เสร็จแล้วกดปุ่มนะคะ แล้วก็กดโอเคได้เลยค่ะ
อ่า
รอสักครู่นะคะ
เดี๋ยวชิมแล้วก็เดี๋ยวบอกเลยนะรสชาติยังไงคะ
ค่ะใช่ค่ะกดไลค์กดแชร์เสร็จแล้วขออนุญาตตรวจสอบ
ชิมพร้อมกันชิมพร้อมกัน
โอเคชิมพร้อมกันนะ
ใหญ่มาก
ใหญ่มากใหญ่กว่าหน้าน้องรันอีกอ่ะ
โอเค เดี๋ยวรอหน้าต่างเปิดสักครู่นะคะ
โอ้ใหญ่มากเลย
ใหญ่มาก ดึงออกมาเลย
แล้วไปถอยออกมา
โอ้ยังหอมเลย
ยังหอม
ค่อยๆขยับไปทางซ้ายมือ
โอ้ระวังระวังระวังว้า
เรียบร้อยเก่งมากค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
วขอบคุณครับ
น่ากินอ่ะตาหนู
ค่ะ
เสร็จแล้วกดไลค์
กดไลค์น้องกดไลค์เลยกดไลค์
แล้วก็กด แล้วก็กดแชร์ได้เลยค่ะ
ต่อไปคิวรันเวย์นะคะอะไรไหนเอ่ยมีหัวใจด้วยนะเอาไหม
เอาอะไรไหนดีเอ่ย
เอาไหม
ไม่เอา
มีแค่นี้แหละเอาเลือกลายเลือกสีแล้วลูกเอาไหนคะเลือกไม่ถูกกลับไปนอนที่บ้านก่อนแล้วค่อยมาเลือก
อันนี้นะ
อ่า
โอเค รอสักครู่นะคะ
พี่เล่นเดี๋ยวรอถ่ายรูปก่อน
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ดู
เข้าร่วมกิจกรรมกับทางเพจได้นะคะ เพียงกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook นะคะ รับขนมสายไหมฟรีไปทานได้เลยค่ะ
เฮ้ยหอมอ่ะ
กิจกรรมนี้เขาถึง
อันนี้ของใครคะ
เฮ้ยหอมจัดเลยครับ
พรุ่งนี้เท่านั้นนะคะ
หอมมากสีสวยด้วย
หอมไหม
ใหญ่เท่าหน้าเลย
ใหญ่ใหญ่กว่านั้น
<laughs> อ่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอของพี่รัน
น่ากินอ่ะ
นะคะรับขนมสายไหมไปทานฟรีได้เลยค่ะ
มาแล้ว ว้าว เปิด เปิดเลยแวบ ว้าว
ค่อยๆขยับไม้ไปทางซ้ายนะคะ ได้ไหมเอ่ย
ได้ไหมคะ
อีกนิดนึง
ระวังหลุดมือนะจับดีๆลูก
อืมเก่งมากค่ะ
เออโอเค ว้าว
หอมอ่ะ
คิวต่อไปเชิญเลยค่
ขอบคุณค่ะ
นี่มายืนนี่
ะ
นี่มายิงนั่นโอ้โห
ของร้านเหมือนกีบจะเยอะกว่าแล้วด้านในมันเป็นสีฟ้า
ไหนเหมือนกันไหมเหมือนกันไหม
เอาเลยไหม เดี๋ยวเราจะชิมกันแล้วนะ มือเบาเลย
อร่อยไหมคะ
เจ๊ขอลองอ่ะ
อ่ะพี่เรนชิมดิ เป็นไงคะ อร่อยไหมรสชาติเป็นยังไง แตกต่างจากสายไหมทั่วไปไหมคะ
แต่เก่ามาก
หอมหวานไหม
เข้าร่วมกิจกรรมได้นะคะ เพียงกดไลค์กดแชร์เพจ
รสชาติเป็นยังไงคะ
อร่อยครับติดมือ
มันบอกไม่ถูกมันอร่อยอ่ะ ไม่ลองชิมไม่เหมือนร้านอื่นแน่นอน
ถ้าใครอยากจะกินสายไหมเหมือนเลนนะครับให้มาที่เซ็นทรัลพิษณุโลกนะครับ CentralPlazaPhitsanulok หน้า McDonald's นะครับ
คนเยอะไหม
ของร้านไม่สีฟ้าด้วย
อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ หวานไหมคะอร่อยเลยชอบไหมลูก อันนี้เป็นดอกไม้อะไรอะคะหนูเลือกเองเหรอ
หนูหนูเลือกวงกลมสายรุ้ง
อ๋อ อร่อยเลย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Baby Captain ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆครับ